เมื่อคุณเริ่มรู้ตัวคุณจะเริ่มมีบทเรียน บทเรียนส่วนใหญ่มาจากอดีต จริงไหม มันต้องเกิดเหตุการณ์ในอดีตก่อนเราถึงจะมีบทเรียน เท่ากับว่าคุณลองย้อนไปสิ มันมีเหตุการณ์ สมมติคุณเกิดมา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เหตุการณ์ในอดีตของคุณเหตุการณ์ไหนที่เป็นบทเรียนบ้าง ที่คุณรู้สึกเป็นบทเรียน นั่นคือสัญญาณแล้วนะ ถ้าคุณบอกว่ามันเป็นแค่อดีต มันยังดูไม่เป็นบทเรียน ก็คือเป็นแค่เรื่องราวที่ผ่านไป แสดงว่าคุณยังไม่รู้ตัวว่าต้องเปลี่ยน แต่คุณลองย้อนกลับไปในอดีตของคุณ ถ้ามันมีบทเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง คือคุณต้องเปลี่ยน แต่คนส่วนใหญ่ผมพูดเลยนะ โดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อเกิดบทเรียน เขาจะทำอะไรรู้ไหม เอ่อ จมนะครับ ก็คือไม่ยอม เขาเรียกว่าอะไรอะคิดว่าการที่เหมือนอกหักแล้วกัน อืม เรามักจะจมอยู่ เรามักจะชอบฟังเพลงเศร้า ใช่ไหม อืม ก็วนอย่างนั้น หรือว่าปรึกษานะ ปรึกษา ปรึกษาซึ่งจริงคนส่วนใหญ่ก็จะปรึกษาอะไร เรื่องเดิมๆ ก็คือเรื่องอดีตนี่แหละ แล้วการปรึกษาของเราไม่ได้หาทางออกนะครับ เพื่อที่จะวนเวียนอย่างนี้ เป็นวัฏจักรแบบนี้หมด สังเกตได้ ผมชอบพูดเสมอว่าสังเกตได้คนที่มีปัญหาด้านความรักอะนะ มันจะเป็นปัญหาที่รุนแรงที่สุดละ เพราะมนุษย์นี่เกิดมานี่มีสภาพจิตใจไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ทุกคนมีความชอบความรักหรือการทุ่มเทอะไรบางอย่างนะครับ เป็น passion อะไรบางอย่างแน่นอน คราวนี้เนี่ยลองสังเกตดูว่าถ้าเพื่อนหรือแม้แต่ตัวเราเองย้อนกลับไปเนี่ย เวลาเราบ่น เวลาเราพูดถึงอดีต เราไม่ต้องการแก้ปัญหานะ เราแค่ต้องการพูดไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะให้อดีตมันยังคงอยู่นะครับ แล้วก็จม แล้วก็เศร้า แล้วก็ปรึกษาอีก แล้วก็จะวนอย่างนี้ วนเวียนไปเรื่อยๆ วนเวียนไปเรื่อยๆ เท่ากับเรายังไม่มีบทเรียนนะครับ แต่เมื่อเราบอกว่าบทเรียน คนส่วนใหญ่ชอบใช้คำว่าเนี่ยแหละคือบทเรียนของฉันนะ เธอทำให้ฉันเจ็บ แต่สุดท้ายก็จะเจอเรื่องราวซ้ำๆ สังเกตดู เราจะเจอเรื่องราวซ้ำๆกับคนใหม่ เรื่องราวซ้ำๆกับเหตุการณ์ใหม่ แต่มันจะเหมือนกับคล้ายๆเดิม เพราะเรายังวนอยู่ตรงนี้ เรายังไม่ออกจากวัฏจักรตรงนี้อยู่ สังเกตดูได้นะครับ ใครที่เจออะไรเดิมๆ แต่จริงๆแล้วเราแค่ เรายังไม่พัฒนาการ เราแค่เจอเหตุการณ์เดิมนะครับ ในเวลาใหม่ เข้าใจไหม เรายังเจอ เอ่อ การอกหักแบบเดิม แต่กับคนใหม่ไปเรื่อยๆนะ ถ้าพูดเรื่องความรัก เรายังเจอเพื่อนนิสัยแบบเดิม เจอนักธุรกิจแบบเดิม ถ้าเราทำธุรกิจนะ โดนโกงแบบเดิม แต่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราจะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนไม่ว่าจะผ่านประสบการณ์ หรืออายุเท่าไหร่ก็ตาม เขามักจะเจอเรื่องเดิม เพราะเขามีอดีตนะครับ เขามักจะเจอเรื่องเดิม เพราะใช้อดีต ในการดำรงชีวิต นะ อดีตในการไลฟ์อะ ในการไลฟ์สดผมให้เห็นเป็นเรื่องของปัจจุบันเลย คุณคิดง่ายๆ <coughs> ถ้าผมไลฟ์สด แล้วผมพูดถึงอดีต พูดถึงเรื่องอดีต แล้วคุณที่ดูผมเนี่ย คือ สภาพ คือตัว จิตสำนึก คือตัวจิตใจของคุณเนี่ย สวัสดีพี่แจ็คใน TikTok ด้วยนะครับ แล้วคุณดู ผม พูดแต่เรื่องอดีตซ้ำๆอย่างเงี้ย ในการไลฟ์สด คุณคิดว่าคุณดูแล้วชีวิตคุณจะเจริญขึ้นไหม ไม่แน่นอน ถ้าสมมุติผมไลฟ์แล้วผมยังพูดเรื่องเมื่อ สองปีที่แล้วคือการเป็นสตรีมเมอร์ การเล่นเกมแล้วได้ตังค์ คุณก็จะคิดว่า อ๋อ ฉันต้องเป็นใช่ไหม อ๋อ ฉันมีความ อ๋อ ต้อง ต้อง ต้องอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือไม่มีพัฒนาการอะไรเลย สมมุติผมไลฟ์เรื่องอดีต สิบครั้ง อืม สิบครั้งนะ ลบนี้ก่อน ผมไลฟ์เรื่องอดีต สิบครั้ง คิดง่ายๆ ผมไลฟ์เรื่องอดีต สิบครั้ง ผมมาพูดอย่างเงี้ย สิบครั้ง เท่ากับผมพูดเรื่องเดียวกันซ้ำสิบหน นะครับ จริงไหม ถ้าผมใช้อดีตนะครับ สิบครั้ง ผมพูดเรื่องเดียวกัน นะ ผมไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลย ผมไม่ได้เก่งขึ้นด้วย เพราะผมกำลังทำเรื่องเดียวกัน สิบหน นะครับ เท่ากับว่าถ้าเรา เราทุกคนแล้วย้อนกลับมานะ เราดำเนินชีวิต เราใช้ชีวิตไปทำงาน และมีความคิดกับอดีตเดิมๆ มีความรู้สึกเดิมๆ เบื่อเหมือนเดิม อยากหาทางออกเหมือนเดิม อยากนั่นอยากนี่เหมือนเดิม ผ่านไป สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่จริงๆแล้วมีแค่อันเดียวแค่นั้นแหละที่คุณคิดทั้งวี่ทั้งวันก็คือ เบื่อ เหนื่อย หาทางออกไม่เจอชีวิตมันเศร้า ชีวิตมันยาก นั่นแหละ ผ่านมา สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับว่า สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีอะไรใหม่เลยในชีวิตคุณ โคตรเสียดาย จริงไหม เพราะฉะนั้น ถามตัวเอง ตรงนี้ว่า นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้นะ เรานึกย้อนกลับไปสิว่า มีบทเรียนหรือยัง บทเรียนคือเรารู้ว่ามันเป็นครู มันทำให้เราเข้าใจ บทเรียนเราต้องเข้าใจมัน คำว่าบทเรียนชีวิตส่วนใหญ่คนคิดว่าต้องเครียดแค้น ใช่ไหม เช่นความรักอะ จริงไหม เราก็จะคิดว่า มันเป็นบทเรียน ฉันจะจดจำเอาไว้ ไม่ต้องจำ รู้หรือยัง เรียนเพื่อรู้ และนำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ถ้า นึกย้อนกลับไปถ้าเราเป็นนักเรียน และเราเรียนเกี่ยวกับ เขียนโปรแกรม สมมุตินะ เราเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วย แต่เราเรียนเฉยๆอ่ะ แต่เราไม่ได้เรียนและรู้ และ นำไปใช้ข้างหน้าจะไม่เกิดนวัตกรรมเนี่ย iPad กล้องตรงนี้ไลฟ์สดตรงนี้เพราะทุกคนจะเรียนแล้วก็ ก็แค่นั้น ใช้ไม่เป็น พัฒนาต่อไม่ได้ก็จะไม่เกิดอะไรที่พัฒนาไปข้างหน้า อันนี้เห็นภาพไหมเท่ากับชีวิตคุณตอนนี้ถ้าคุณบอกว่ามีบทเรียนคุณต้องเรียนรู้รู้แล้วอะไร ปล่อยมันแล้วไปข้างหน้าเอาที่รู้อะมาไปข้างหน้า คุณเข้าใจผมไหม และถ้าย้อนกลับไป เมื่อต้นไลฟ์ผมบอกว่ามี เด็กนะครับ น้องๆเนี่ยยังทักมาขอบคุณที่ inbox อยู่เลยไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับที่ผมสอนตอนนี้ด้วยเป็นเรื่องตอนผมทำอาชีพสตรีมเมอร์เขาก็ถามเรื่องเอ้ยเงินไม่โอนเข้าอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ให้คำตอบยังช่วยเหลืออยู่นี่คือคลิปเมื่อประมาณปีถึงสองปีที่แล้วยังส่งผลกระทบ กระจายออกไปช่วยเหลือผู้คนได้ในแบบที่ผมก็ไม่ได้คาดคิด นะครับ เท่ากับว่า เราไปข้างหน้าตลอดเห็นไหม แต่บทเรียนที่ผมรู้ผมเอามาฝากเอาไว้ เอามาวางไว้เพื่อที่จะช่วยใครได้สักคนนึง และจริงๆไม่ได้ช่วยคนนึงช่วยได้เป็นพันคนนะครับแค่อาชีพผมอาชีพเดียวนะตอนช่วงปีถึงสองปีที่แล้ว ยังมีคนทักมาขอบคุณผมหรือมาถามข้อมูลอยู่เลย แล้วผมก็ไปข้างหน้าต่อถ้าผมจมปลักอยู่กับอดีต ผมก็ต้องเอาสิ่งที่รู้ตรงเนี้ย การเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยเอามาพูดอยู่นั่นแหละซ้ำๆแล้วเราจะได้เจอกันไหมคุณว่าคุณกับผมจะได้เจอไหมคนใน TikTok จะได้เจอผมไหมคนใน Facebook จะได้เจอกันไหม ไม่เจอเพราะผมไม่เกิดการเรียนรู้หรือไปข้างหน้าเลย ผมจมอยู่กับอดีต คอร์สสิบห้าวันนะครับปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นเดียวเท่านั้นคือ เอาซีซั่นหนึ่ง ที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่นสองที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษา นี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทจาก จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรียนสิบห้าวันซีซั่นหนึ่งและสิบห้าวันซีซั่นสองพร้อมกันเท่ากับว่าคุณได้เนื้อหาสามสิบวันเต็มๆในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไรจิตใต้สำนึกคืออะไรกฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไงการเขียนบันทึกยังไงก่อนนอนทำยังไงหลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไงหายใจยังไงระหว่างวันทำอะไรนะยังไม่พอซีซั่นสองมีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะการนั่งสมาธิในควอนตัมนะรวมถึงจิตวิญญาณ นะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่นสองเนี่ย มีผู้สอนรับเชิญสามคน นะ อ่า เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะ ลึกนะ อันนี้ลึกนะ แล้วก็ยาวมาก นะ แล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะ อีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่า คือคือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาจะ เขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ อ่า มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ ใน ใน ถ้าใครได้ดู เอ่อ ข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณใน แต่ละวันน่ะ อ่า ผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ อ่า ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึงสามท่าน นะครับ อ่า ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้น เต็มๆครับ เนื้อหา สามสิบ วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไร นั่งสมาธิยังไง มีหมด นะ